สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะสรุปประเด็นนี้นะคะ ว่าจะมีผลอย่างไรไหม ปัจจุบันเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ และตอนนี้ก็อายุ หกสิบห้า ปีแล้ว และก็ยังไม่ได้ลาออกนะคะ จะมีผลอะไรกับเงินที่ส่งไปหรือไม่ และก็ในอนาคตจะมีผลอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปประเด็นนี้ให้รับทราบนะคะ สำหรับการตรวจสอบสถานะโดยเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ การจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้ เราจะต้องเป็นบุคคลซึ่งมีสัญชาติไทยนะคะ ถ้าเป็นชนกลุ่มน้อยนะคะ ที่ไม่มีสัญชาติไทยจะต้องมีเลขประจำตัวแรกเป็นเลขศูนย์หรือเลขหกหรือเลขเจ็ดนะคะ แล้วก็ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์ และก็ไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะสำหรับคำว่าไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์นี้ก็คือตอนที่สมัครนะคะ ยกเว้นในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า อยู่แล้ว จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไม่ได้นะคะ เป็นพนักงานข้าราชการ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือคนพิการที่ไม่สามารถรับรู้สิทธิ์ได้ อันนี้ก็จะยกเว้นการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะมีอยู่ สาม สถานะด้วยกันนะคะ สถานะของผู้ประกันตนทางเลือกที่หนึ่งก็คือจ่ายเดือนละ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน แล้วก็ผู้ประกันตนทางเลือกที่สองจ่ายเดือนละ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็ทางเลือกที่สามจ่ายเดือนละ สามร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ประกันตนแต่ละท่านนะคะ ว่าต้องการเลือกทางเลือกไหน และในระหว่างปีต้องการเปลี่ยนทางเลือกสามารถเปลี่ยนได้ปีละหนึ่งครั้งนะคะ สมมุติเปลี่ยนเดือนมกราก็จะมีผลในเดือนกุมภาเดือนหน้านะคะ เปลี่ยนในเดือนนี้มีผลในเดือนหน้านะคะสำหรับสิทธิประโยชน์เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าส่งเงินสมทบตามเงื่อนไขของทางเลือกที่หนึ่ง สอง หรือสามนะคะ สำหรับการสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ถ้าสมัครไปแล้วลืมหรือขาดส่งนะคะ ก็ไม่ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน จะมีสองกรณีที่จะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็คือกรณีเสียชีวิตหรือตายนะคะ แล้วก็ลาออกที่สำนักงานประกันสังคมเท่านั้นนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะมีทั้งหมดอยู่ ห้า สิทธิประโยชน์ด้วยกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอทบทวนคร่าวๆสำหรับสิทธิประโยชน์ทั้ง ห้า สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับ บุคคลทั่วไปหรือประชาชน หรือท่านที่สนใจจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้วมาดูกันนะคะว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆนั้นเราจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ดีหรือไม่สำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครหรือใครที่เป็นผู้ประกันตนอยู่แล้ว อยากรู้สิทธิ์ตัวเองนะคะ ก็สามารถดูที่คลิปนี้ได้นะคะสำหรับสิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ จะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สามใน สี่ เดือนนะคะ สมมุติจะใช้สิทธิ์เดือนมกราจะต้องจ่ายตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามาแล้ว สาม เดือนเป็นอย่างน้อยถึงจะใช้สิทธิ์ได้นะคะ และนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่ง วันขึ้นไปก็ได้วันละ สามร้อย ทั้งทางเลือกที่ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ ไม่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล แต่มีใบรับรองแพทย์ให้หยุด สาม วันขึ้นไปได้วันละ สองร้อย นะคะ ไม่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลหยุดไม่เกิน สอง วันก็ได้รับครั้งละ ห้าสิบ บาท ปีหนึ่งไม่เกิน สาม ครั้งนะคะ ความแตกต่างของทางเลือกที่ หนึ่ง สอง สาม ก็คือ ถ้าทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง นะคะ จะเบิกสิทธิ์ได้ไม่เกิน สามสิบ วันต่อปี สำหรับทางเลือกที่ สาม เบิกได้ เก้าสิบ วันต่อปีนะคะ อันนี้คือสิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะไม่คุ้มครองการรักษาพยาบาล ต้องใช้สิทธิประกันสุขภาพต่างๆที่เรามีอยู่ หรือบัตรทองหรือที่เรียกว่าบัตร สามสิบ บาทนะคะ ต่อมาเรามาดูสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพนะคะ จะมีการจ่ายเงินสมทบนอกเหนือจากการจ่ายผู้พิการจากกรมพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งเดือนละประมาณน่าจะ แปดร้อย ใครที่มีบัตรคนพิการนะคะ อันนี้ก็คนละส่วนกันของประกันสังคม ก็ส่วนของประกันสังคมนะคะ ซึ่งในกรณีที่จ่ายเงินสมทบมาแล้ว หกในสิบ เดือน ก็ได้เดือนละ ห้าร้อย บาทต่อเดือน จ่ายเงินสมทบมาแล้ว สิบสอง ใน ยี่สิบ เดือน ก็ หกร้อยห้าสิบ บาท จ่ายเงินสมทบมาแล้ว ยี่สิบสี่ เดือนใน สี่สิบ เดือน ก็ แปดร้อย บาท จ่ายเงินสมทบมาแล้ว สามสิบหก เดือนใน หกสิบ เดือน ก็ หนึ่งพัน บาทนะคะ สำหรับระยะเวลาการรับเงินทดแทนการขาดรายได้นี้นะคะ ถ้าทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง นะคะ ก็ความคุ้มครอง สิบห้า ปี ถ้าเสียชีวิตระหว่างคุ้มครอง สิบห้า ปี ก็จะมีค่าทำศพ สองหมื่นห้าพัน บาทด้วยนะคะ สำหรับทางเลือกที่ สาม นะคะ คุ้มครองตลอดชีวิต หากเสียชีวิตก็จะได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทนะคะ อันนี้กรณีผู้พิการหรือผู้ทุพพลภาพ ซึ่งอยู่ในดุลพินิจของแพทย์และประกันสังคม เวลารายละเอียดต่างๆ ในส่วนตรงนี้ก็สามารถปรึกษาประกันสังคมได้นะคะ ต่อมาในส่วนของกรณีตายหรือกรณีเสียชีวิต ในเงื่อนไข หนึ่ง ปีนะคะ นับย้อนไป สิบสอง เดือน ก่อนเดือนที่เสียชีวิตต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หก เดือน ยกเว้นอุบัติเหตุจ่ายมาเพียง หนึ่ง เดือน ภายใน หก เดือน ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ จะมีค่าทำศพจ่ายให้ผู้จัดการศพ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เงินสงเคราะห์กรณีตายหากจ่ายเงินสมทบมาแล้วเกิน หกสิบ เดือน แปดพัน บาทสำหรับทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง ส่วนทางเลือกที่ สาม มีค่าทำศพอย่างเดียว ห้าหมื่น บาทนะคะ ต่อมาเรามาดูสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนะคะ สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพจะไม่คุ้มครองในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่งนะคะ จะคุ้มครองเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สองและสามเท่านั้น โดยผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สอง จ่ายหนึ่งร้อยจะมีเงินสะสมชราภาพหรือเงินบำเหน็จเมื่อครบอายุ หกสิบ ปีที่ ห้าสิบ บาทนะคะ มีการออมเงินเพิ่มได้นะคะ เดือนละ หนึ่งพัน ปีหนึ่งไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มีการคิดดอกเบี้ยให้ สำหรับทางเลือกที่สาม จ่าย สามร้อย มีเงินสะสม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ในกรณีที่จ่ายเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปก็จะมีเงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท สำหรับสิทธิกรณีชราภาพจะได้รับความคุ้มครองเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีและสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะคะ ถ้ายังไม่ได้ลาออกยังไม่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ก็จะยังเบิกเงินกรณีชราภาพนี้ไม่ได้นะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรจะมีเฉพาะทางเลือกที่สามเท่านั้น จะได้รับนะคะ เงินสงเคราะห์บุตรคนละ สองร้อย บาทนะคะ คราวละไม่เกิน สองคน ตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปีนะคะ แล้วก็ต้องจ่ายเงินสมทบทุกเดือนถึงจะได้รับสิทธิประโยชน์นี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ก็คือคุณสมบัติของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ ดังนั้นทั้งหมดที่กล่าวมาก็จะสรุปประเด็นนี้ดังนี้นะคะ ว่าจะมีผลอย่างไรไหมเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ อายุ หกสิบห้า ปีและยังไม่ลาออกนะคะ ก็จะสรุปแนวทางให้ทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ แนวทางแรกก็คือสามารถใช้สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จากประกันสังคมได้ หากจ่ายเงินสมทบครบตามเงื่อนไขที่ประกันสังคมกำหนด อย่างเช่นกรณีเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลนะคะ ย้อนไป สี่ เดือนก่อนที่จะใช้สิทธิ์นะคะ เราต้องจ่ายอย่างน้อย สาม เดือนถึงใช้สิทธิ์เงินทดแทนการขาดรายได้วันละ สามร้อย ได้นะคะ ข้อ สอง ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในกรณีที่เราอยู่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สองและหรือสามนะคะ จะยังใช้สิทธิกรณีชราภาพรับเงินบำเหน็จจากประกันสังคมไม่ได้ เพราะยังไม่ได้ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน เพราะเราบอกว่าเรา หกสิบห้า แล้วแต่ยังไม่ได้ลาออกจะมีผลอะไรนะคะ ก็คือถ้าเกิดสมมุติเรายังไม่ได้ลาออกนะคะ เราก็ยังใช้สิทธิ์ เงินบำเหน็จชราภาพจากประกันสังคมไม่ได้ แต่เราก็สามารถส่งเงินสมทบต่อไปได้โดยไม่มีกำหนดอายุจนกว่าจะลาออกเองอายุที่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ หรือจะส่งไปจนกว่าจะเสียชีวิตก็ได้นะคะ ซึ่งประกันสังคมไม่ได้มีกำหนดอายุสูงสุดว่าคุณจะส่งเมื่อไหร่ แต่ตอนที่สมัครต้องสมัครตอนที่อายุไม่เกิน หกสิบห้า ปีนะคะ และในกรณีที่ หากเสียชีวิตในขณะที่ยังเป็นผู้ประกันตน คือเราส่งต่อไปเรื่อยๆ ตั้งแต่อายุ หกสิบห้า ก็ยังไม่ลาออกรับเงินบำเหน็จก็ส่งไป หกสิบหก หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปีและเสียชีวิตนะคะ เราจะใช้สิทธิ์ได้ก็ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วอย่างน้อย หก ใน สิบสอง เดือนนะคะ ก็จะใช้สิทธิ์กรณีเสียชีวิตจากประกันสังคมได้ ก็จะมีเงินค่าทำศพ เงินสงเคราะห์กรณีตาย และเงินบำเหน็จตามสิทธิประโยชน์ที่เรามีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปประเด็นนี้แล้วนะคะว่าจะทำอย่างไรนะคะ มีผลอะไรไหม ถ้าณปัจจุบันเราอายุ หกสิบห้า เรายังไม่ได้ลาออกนะคะ ก็สรุปให้ทั้งสี่แนวทางแล้วนะคะว่า มีผลอยู่อย่างเดียวคือเราจะยังไม่ได้รับเงินบำเหน็จ หากเราจ่ายในทางเลือกที่สองและสามนะคะ เราสามารถส่งต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสียชีวิต เมื่อเสียชีวิตแล้วทายาทก็เบิกสิทธิประโยชน์กรณีตายหรือกรณีเสียชีวิตจากประกันสังคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ในระหว่างที่ยังไม่เสียชีวิตเราก็สามารถใช้สิทธิกรณีเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลนะคะ หรือกรณีทุพพลภาพต่างๆได้จากประกันสังคมนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะสรุปประเด็นนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ และเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ